Titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ หวังอี้ป๋อเพิ่งเสร็จสิ้นการประชุมที่เมืองชิงเต่า และเขาก็กลับไปเล่นกอล์ฟอีกครั้ง หลังจากถูกเผยแพร่ภาพล่าสุดจากปาปารัสซี ซึ่งเป็นงานอดิเรกของเขาในการเล่นกอล์ฟ ในระหว่างการประชุมร่วมกับแบรนด์ชุนเจิน เหลียวป๋อได้ถามเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดของหวังอี้ป๋อ เขาได้เปิดเผยว่าเขายังยุ่งอยู่กับการประกาศงานเล็กน้อย และเล่นกอล์ฟ โดยไม่คาดคิด ทักษะนี้ถูกปลดล็อกอย่างรวดเร็ว ในปีที่แล้วในห้องทานหม้อไฟของสตรีทแดนซ์เขายังเป็นมือใหม่ โดยบอกว่าเขาทำไม่ได้ และยิงประตูด้วยการยิงเพียงครั้งเดียว หลังจากภาพถ่ายของหวังอี้ป๋อเล่นกอล์ฟถูกเปิดเผย แฟนๆ ก็บอกว่าการเคลื่อนไหวนี้มีมาตรฐาน และมีสมาธิมาก เขายังคงหล่อเหลาในเสื้อยืดสีเขียวกับกางเกงวอร์มตัวโปรด พร้อมหมวกเท่ ท่าเล่นของหวังอี้ป๋อนั้นดูดีมาก และดูเหมือนว่าเขาจะฝึกฝนเป็นการส่วนตัวมามากแล้วเช่นเดียวกัน หลายคนบอกว่าหวังอี้ป๋อจะไล่ตามสิ่งที่เขาชอบให้ถึงที่สุด จริงๆ แล้วเขาต้องการรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เขาชอบ ล่าสุดหวังอี้ป๋อได้เดินทางไปญี่ปุ่น เพื่อร่วมงานใหญ่ของชาแนล ในครั้งนี้เขาได้ปรากฏตัวที่สนามบิน โดยสวมชุดที่เรียบง่าย เขาสวมเสื้อยืดสีขาว และกางเกงสแล็กสีดำ แต่ก็ยังดูเท่ ภาพถ่ายที่สนามบิน โดยอ้างอิงจากภาพของปาปารัสซีในที่เกิดเหตุ มีแฟนๆ หลายคนมารอรับที่สนามบิน หวังอี้ป๋อกลายเป็นผู้นำเทรนด์แฟชั่น ในวงการบันเทิงมาเนิ่นนานแล้ว เขามีสไตล์การแต่งตัวที่ดูเท่ และมีเซนส์ด้านแฟชั่นที่ดี ตั้งแต่เขาหลงรักการเล่นสเก็ตบอร์ด เขาก็มักจะใส่กางเกงทรงหลวมๆ มากที่สุด ต้องบอกว่าเสน่ห์ทางแฟชั่นของหวังอี้ป๋อมีลักษณะเฉพาะของตัวเขาเอง แฟนๆ หลายคนที่เป็นเด็กผู้ชาย จะสวมรองเท้าและหมวกหลากหลายแบบ รวมถึงเสื้อผ้าสไตล์เดียวกันกับหวังอี้ป๋อ ซึ่งในครั้งนี้หวังอี้ป๋อได้สวมเสื้อยืดสีขาวเรียบๆ ของสเก็ตบอร์ดแบรนด์หนึ่ง แต่จู่ๆก็ขายหมดทันที ทรัพยากรด้านแฟชั่นของหวังอี้ป๋อเป็นที่ต้องการอย่างมากค่ะ ด้วยการสนับสนุนของความนิยมสูงสุดของเขา การแสดงออกทางแฟชั่นของเขาจึงเป็นสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร ข้อดีของสัดส่วนร่างกายที่โดดเด่น สไตล์การแต่งตัวของเขามีเอกลักษณ์ และอารมณ์ของเขาก็เป็นที่โปรดปรานในแวดวงแฟชั่น ในการเข้าร่วมรายการใหญ่ของชาแนล ในครั้งนี้ ผู้คนต่างแต่งตัวดีเมื่อปรากฏตัวบนเวที แต่หวังอี้ป๋อก็ดูเหมือนว่าจะแต่งตัวสบายๆ แต่ก็ดูหรูหราและแพงมาก ซึ่งทำให้ผู้คนมองเขาด้วยความชื่นชม ในงานชาแนล เมจิดัส สองพันยี่สิบสาม โตเกียวบิ๊กโชว์ หวังอี้ป๋อได้ปรากฏตัวในชุดเสื้อโค้ทผ้าซาตินสำหรับฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว ปี สองพัน ยี่สิบสาม และนาฬิกา เจ สิบสอง Cybernetic ในซูเปอร์ซีซั่น การออกแบบกระเป๋าที่ลำตัวตกแต่งด้วยดอกคามีเลียสีดำ ซึ่งสวยงามและมีรายละเอียดมาก เมื่อจับคู่กับกางเกงเย็บประติดประต่อกัน ของจุนยาวัฒนปะ แบรนด์ดีไซน์ญี่ปุ่น ให้ความรู้สึกเป็นของตัวเอง และยังเหมาะกับโอกาสนี้อีกด้วย ในขณะเดียวกัน หนังเรื่อง Born to Fly ยังได้เข้าสู่รัสเซียอีกด้วย และผลงานสามเรื่องล่าสุดของเขา My Friend Hidden Blade และ Born to Fly กำลังเดินทางไปต่างประเทศ ผลงานต่างๆ คือความมั่นใจที่แท้จริงของนักแสดงสู่เวทีโลก สิ่งที่สามารถการันตีบ็อกซ์ออฟฟิศได้ดีที่สุดก็คือ ชื่อเสียงระดับสูง พร้อมคำวิจารณ์ที่คลั่งไคล้ Hidden Blade บนเว็บไซต์การจัดอันดับภาพยนตร์ของเกาหลี Naver ได้คะแนน เจ็ดจุดเก้าห้า ดาอุมได้คะแนน แปด Rotten Tomato ได้คะแนนสด เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และดัชนีป๊อปคอร์นสูงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอ็ม ดี แอล แปด คะแนน เอ็ม ที ซี คะแนนสาธารณะ เก้า คะแนน สื่อมืออาชีพ หก คะแนน ไม่มีบทวิจารณ์ที่ไม่ดี มาเก๊าให้คะแนน เจ็ดสิบสี่ ฮ่องกง แปดจุดหก คะแนน Hidden Blade ได้รับการเผยแพร่เป็นเวลา สี่ เดือนแล้ว ดังนั้นการจัดอันดับที่สำคัญของโลกจึงขึ้นอยู่กับเหตุผล และการประเมินปริมาณการดู One and Only กำลังจะเข้าฉาย และ Born to Fly มียอดขายบ็อกซ์ออฟฟิศสูงถึง แปดร้อย ล้านหยวน ปัจจุบันคือการก้าวไปข้างหน้าของหวังอี้ป๋อ หวังอี้ป๋อผู้มีเอกลักษณ์หลากหลาย ได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขาแทบจะสามารถรับประกันได้ว่าจะมีละครโทรทัศน์ออกมาให้ผู้ชมได้รับชมทุกปี ตำนานลั่วหยาง และ Being a Hero ที่ออกอากาศไปในปีที่แล้ว ก็มีชื่อเสียงที่ดีมาก ในแง่ของภาพยนตร์ ปัจจุบันหวังอี้ป๋อเป็นดาราที่มีพัฒนาการที่ดีที่สุด และมีศักยภาพมากที่สุด ในบรรดาค่ายดาราชั้นนำ นอกจากจะได้รับชื่อเสียง และบ็อกซ์ออฟฟิศในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิแล้ว Hidden Blade ยังทำให้หวังอี้ป๋อสร้างความร่วมมือกับปอนาพิกเจอร์ และผู้กำกับเฉิงเอ๋อ เปิดตัวเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่ทั้งสองฝ่ายร่วมมือกันในเรื่องนางเงือก ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ของปีนี้ ราชาแห่งท้องฟ้ายังได้ขยายอาชีพการแสดงของหวังอี้ป๋อ และทำให้เขาสามารถร่วมมือกับหันหาน หัวหน้าฝ่ายการลงทุนที่อยู่เบื้องหลังของ One and Only ซึ่งมีกำหนดออกฉายสำหรับวันหยุดฤดูร้อน ในปีนี้ของจีนอีกด้วย ราชาแห่งท้องฟ้า มีคะแนนของเหมาเหยียนอยู่ที่ เก้าจุดหก เถาเปียวเปียว เก้าจุดเจ็ด ซึ่งเป็นเรตติ้งของภาพยนตร์ที่มีผู้ชม คุณภาพของหนังนั้นไร้ข้อกังขา และ My Friend จะเข้าฉายในเทศกาลหนังสั้นฮัมบูร์กครั้งที่ สามสิบเก้า ที่ประเทศเยอรมนี Kurz Film Festival ฮัมบูร์กได้ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดห้า เป็นหนึ่งในเทศกาลภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียง และสำคัญที่สุดในยุโรป นอกจากนี้ยังเป็นเทศกาลภาพยนตร์ที่ได้รับการรับรองจาก British Academy Film Festival Film Award และ บี ไอ เอฟ เอ British Independent Film Award เทศกาลภาพยนตร์สั้นฮัมบูร์กครั้งที่ สามสิบเก้า จะมีขึ้นในวันที่ หกถึงสิบเอ็ด มิถุนายน ที่เซี่ยงไฮ้ International Film Festival ผู้ตัดสินงานของจางต้าเลย และเรื่อง My Friend จะถูกฉายในงานนี้อีกด้วย และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ